สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All เปิดฤดูการท่องเที่ยวหน้าหนาวในปีนี้ของคุณกับกระทิง Country View Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight เทศกาลสำหรับคนรักสัตว์แห่งปี Pet Variety ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มกราคมนี้ อาคาร ห้า Impact เมืองทองธานี
สถานที่ที่แอมกับนิ่งๆอยู่นะตอนนี้นะคะ ชื่อของรีสอร์ทกับชื่อของดอกไม้เป็นชื่อเดียวกัน ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ มีสีออกขาวๆ หอมๆ อ่อนๆ แล้วก็มีดอกเล็กๆ ปลูกเต็มรีสอร์ทไปหมดเลยค่ะ นิ่งๆบอกที่ชื่ออะไร ที่นี้ชื่อว่า หอมหมื่นลี้ฮิลรีสอร์ทค่ะ ที่นี่เราเข้ามาค่ะ เราจะเจอกับบรรยากาศธรรมชาติ ดอกไม้สวยๆ นานาพันธุ์ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือต้นหอมหมื่นลี้ ที่นี่จะมีต้นหอมหมื่นลี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ส่วนบ้านแต่ละหลังอ่ะเขาจะ สร้างแบบเน้นความโปร่ง พื้นที่โปร่งๆโล่งสบาย แล้วก็เขาเล่นระดับค่ะ ระดับที่เราเข้ามาข้างล่างก่อนเนี่ยจะเป็น living room ค่ะ ก็จะมีโซฟา มีทีวี มีโต๊ะให้เราได้นั่งชิลได้นะคะ ส่วนอีก step หนึ่งค่ะ ลูกรู้ไหม ลูกขึ้นไม่ได้ เป็นพื้นที่ของมี หนูอยู่ได้แค่กับมีตรงนี้ โอเคไหม โอเคนะ น้องห้ามขึ้นนะ โอเค ณจุดที่แอมอยู่ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าไทยสไตล์วิลล่าค่ะ บ้านในโซนของไทยสไตล์วิลล่าค่ะ จะมีบ้านหนึ่งหลัง บวกกับมีศาลาให้ด้วย ในการทำกิจกรรม activity ต่างๆ ว่ากันไปได้หมด แล้วก็เราจะได้บรรยากาศของฝายกั้นน้ำนะคะ ก็จะได้ยินเสียงธารน้ำไหลเบาๆ ข้างหลังก็เป็นภูเขาโซนนี้นะคะ เลยกลายเป็นโซนขวัญใจวัยรุ่นนะจ๊ะ ใครที่เป็นวัยรุ่นก็มาพักที่นี่ เลือกโซนนี้กันได้ แต่ใช่ว่าโซนอื่นจะขี้เหร่ โซนอื่นก็ full option เหมือนกัน แน่นเหมือนกัน มีความเป็น modern มีหลากหลายสไตล์ แน่นอนค่ะ นิ่งๆ อยู่ที่ไหนที่นั่นต้องต้อนรับน้องหมาแน่นอนค่ะ แต่ว่าจริงๆที่นี่ค่ะ เขาต้อนรับน้องหมาพันธุ์เล็ก แต่ว่าพันธุ์ใหญ่อย่าเพิ่งเสียใจค่ะ เพราะว่าแอมแอบคุยกับเจ้าของนิดนึงนะคะ เจ้าของเขาใจดีและน่ารักมากค่ะ ถ้าพันธุ์ใหญ่อยากมา คุณรับประกันได้ว่าคุณดูแลลูกของคุณดีแน่นอน เป็นเคส by เคสค่ะ โทรมาที่นี่ ให้ทางพนักงานเนี่ยเขาสอบปากคำก่อนว่าคุณมีวิธีการเลี้ยงหมายังไง หมาของคุณพันธุ์อะไร ไซส์แค่ไหน ดูแลดีไหม ดีหรือไม่ดี แล้วเขาก็จะพิจารณาอีกรอบค่ะว่าให้เข้าได้ไหม ง่ายๆค่ะ จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นค่ะ เพียงแต่ว่าคุณต้องมีความรับผิดชอบ และลูกของคุณก็จะได้มา finale ที่นี่ แอมได้ถามเจ้าของนะคะ เจ้าของสถานที่นี้ว่ามีสุนัขมาที่นี่บ้างไหม เจ้าของบอกว่ามีมาเยอะเลยเหมือนกันค่ะ แอมก็ถามไปว่าแล้ว เป็นยังไงบ้างมีเคสแบบไหนบ้างที่รู้สึกแบบเอ้ยโอเคดีหรือไม่ดียังไง เขาก็บอกว่ามีเคสเคสหนึ่งค่ะ มีน้องหมามา แล้วก็ ปล่อยมูลอิสระ มูลอิสระหมายความว่าอุจจาระนั่นเอง อึๆนะคะ ปล่อยไว้แล้วก็ไม่ได้เก็บทิ้ง แล้วใครจะเก็บล่ะ คุณอยู่บ้านคุณยังต้องเก็บเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่คุณก็ต้องเก็บเหมือนกัน มูลอิสระทุกคนคงคิดว่าอ๋อสนามหญ้ากว้างจังเลย ปล่อยไปเถอะเดี๋ยวมันก็สลายหายไป มันไม่ได้หายไปภายในวันสองวันหรือสามวันค่ะ คือถ้าคนอื่นมาแล้วเขามาเหยียบเขาจะรู้สึกไง อุ๊ยที่นี่สกปรกจังเลย จริงๆต้องเป็นหน้าที่ของพวกคุณคุณเท่านั้นนะคะ ที่จะมานั่งเก็บ มูลอิสระเหล่านี้ของลูกคุณ เพื่อที่จะได้ช่วยกันรักษาความสะอาด แล้วก็ช่วยทางรีสอร์ทด้วย ถ้าเราร่วมมือกันแบบนี้ทุกอย่างง่ายค่ะ ก็จะมีรีสอร์ทที่น่ารักน่ารักแบบนี้ มีพื้นที่กว้างๆให้ลูกคุณวิ่ง สบายๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ รู้สึกแบบช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันคนเดียวคนอื่นเก็บหมด ไม่แน่ค่ะว่ารีสอร์ทแบบนี้สวยๆแบบนี้หรือที่อื่นที่ดีๆ อาจจะรู้สึกว่าเจอแบบนี้เบื่อแล้ว ฉันไม่รับก็ได้ ฉันไม่รับแล้ว ฉันไม่อยากเก็บ ฉันไม่อยากหนักหน่วงกับ บุคคลที่เอาน้องหมามาแล้วไม่ดูแลไม่รับผิดชอบลูกตัวเอง ยังไงก็ช่วยกันดีกว่าค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีพื้นที่ให้ลูกๆของเราค่ะ มาวิ่งเล่นมาเที่ยวมาสนุกสนาน แล้วก็ สังคมของคนรักน้องหมาเนี่ยจะได้มีสถานที่เที่ยวที่กว้างขึ้นเรื่อยๆ และเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ
สนับสนุนการลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All เปิดฤดูการท่องเที่ยวหน้าหนาวในปีนี้ของคุณกับกระทิง Country View Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight เทศกาลสำหรับคนรักสัตว์แห่งปี เพชรวาไรตี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มกราคมนี้ อาคาร ห้า Impact เมืองทองธานี
ไม่อยากจะคิด ตอนออกไปจะคลั่งขนาดไหน เช้านี้นะคะเรานั่งอยู่ที่ห้องอาหารในหอมหมื่นลี้ฮิลรีสอร์ทค่ะ สิ่งที่แอมต้องบอกทุกคนให้ทราบในการรับประทานอาหารของแอมไปด้วยเนี่ยเพื่อจะได้เป็นการไม่ต้องดูแอมทานอย่างเดียวนะคะ เราจะมาพูดกันถึงกฎ สำหรับคนที่พาน้องหมา มาที่เอ่อรีสอร์ทหรือว่าที่พักสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ บางที่เนี่ย เขาให้น้องหมาเข้าพักก็จริงนั่งคอยลูกนั่ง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  นั่ง ดีมากคอย เขาให้น้องหมาเข้าพักก็จริงค่ะแต่ บางที่เขาจะ พักสองวิคอยสองวิ เขาจะแบบ บางที่ค่ะเขาให้น้องหมาเข้าพักก็จริงนะคะแต่ว่าเขาจะไม่ให้น้องหมา เข้ามาในส่วนของร้านอาหารในโซนของรีสอร์ทนะคะเพราะว่า คนที่ ไม่ได้เอาน้องหมามาพักด้วยเนี่ยเขาอาจจะรู้สึก ในเรื่องของขนหรือว่า อะไรที่เกี่ยวกับน้องหมาค่ะนิดนึงเนาะเราก็ต้องเข้าใจใจเขาใจเราค่ะโดยเฉพาะนะคะ บางร้านที่มื้อเช้าแบบนี้เขาเป็นบุฟเฟ่ค่ะ สำคัญมาก เขา จะไม่ค่อยให้น้องหมาหรือลูกๆเราเนี่ยค่ะเข้ามานั่งรับประทานด้วย แล้วก็ไม่สมควรอย่างยิ่งในการตักอาหารของบุฟเฟ่มาให้ลูกเรารับประทานด้วยนะคะกฎมารยาทง่ายๆจริงๆแล้วมีไม่กี่ข้อนะคะ เราก็คิดว่าในทุกๆที่ที่เราไปเนี่ย เหมือนบ้านของเรา บ้านที่ต้องรักษาความสะอาดแล้วก็ไม่ให้ข้าวของพัง นะคะ ช่วยๆกันแต่สำหรับที่นี่ค่ะ หอมหมื่นลี้ฮิลรีสอร์ท ร้านอาหารของเขาค่ะเราสามารถพาลูกๆขึ้นมาได้แอมก็เลยพานิ่งๆค่ะขึ้นมานั่งทานอาหารด้วยกัน เช้านี้นางก็เลยได้นั่งข้างๆตรงนี้ แต่ก็ไม่ได้ทานนะคะ จริงๆแล้วนะคะ อาหาร แทบเกือบทุกชนิดในโลกนี้ค่ะคนทานได้หมดนะคะอย่างเราเราทานได้ทุกอย่างแต่ว่าน้องหมาค่ะ เขามีสิ่งต้องห้าม ที่ทำให้เขาห้ามรับประทานนะคะ อย่างเช่นง่ายๆบนโต๊ะนี้นิ่งๆห้ามรับประทานหมดเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมด จริงๆบนโต๊ะเนี่ยเดี๋ยวแอมจะยกตัวอย่างให้ฟังที่นิ่งๆทานไม่ได้นะคะ หรือว่าลูกๆของคุณคุณเนี่ยทานไม่ได้ อย่างเช่นกาแฟ ช็อกโกแลต แล้วก็พวกผักที่เป็นกลิ่นแรงๆอะนะคะ ต้นหอมกระเทียม ผักชี พริกไทย ข้าวเหนียว ประมาณพวกนี้จะทานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาไว้ว่าสิ่งไหนลูกทานได้ สิ่งไหนคนทานได้นะคะ ดูแลกันด้วย แต่ตอนนี้ <sighs> นางก็ สูดอากาศสดชื่นอยู่อ่ะ เพราะว่านางไม่ได้ทานแล้วไง มีทานให้ไงอย่างนี้ไง หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้ว มีก็ จะไปทานไอศครีมต่อ คือที่เนี่ยค่ะ เขาจะมีไอศครีมโฮมเมดนะคะ รสชาติไม่ซ้ำใคร ว่าแล้วก็ เดี๋ยวมีจะลงไปเอาไอศครีมก่อน แต่น้องก็ทานไม่ได้ อีกแล้วต้องห้ามค่ะ ไอศครีม น้องหมาทานไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นไอศครีมที่ทำจากนมวัวค่ะ น้องหมาจะทานได้นมแพะนมแกะ นางก็เลยอดอีกแล้ว ไปเอาไอศครีมดีกว่า เดี๋ยวขึ้นมาหาน้อง เห็นไหมคะ แอมสอนนิ่งๆมาดีมาก ลูกว่านอนสอนง่าย น่ารักอ่ะ ลูกใครเนี่ย น่ารักอ่ะ ลูกใครอะหนูอ่ะ ลูกหมามีเปล่า เอา น่ารักแป๊บเดียว เอาจมูกสะบัดหน้ากระเด็นเลย
สนับสนุนการลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All เปิดฤดูการท่องเที่ยวหน้าหนาวในปีนี้ของคุณกับกระทิง Country View Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight
ตอนนี้เราอยู่กันที่ The Chocolate Factory นะคะ ความ special ของที่นี่ ชื่อก็บอกอยู่ว่าช็อกโกแลต เพราะฉะนั้นค่ะที่นี่signature ของเขาก็จะเป็นช็อกโกแลต หลากหลายเมนูทั้งทั้งเบเกอรี่นะคะ แล้วก็ทั้งเครื่องดื่ม เป็นช็อกโกแลตแท้มีคุณภาพและอร่อยมาก ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดในโลกนี้คือว่าที่นี่ค่ะ The Chocolate Factory เขารับน้องหมาด้วยนะคะ นิ่งๆก็เลยเข้ามาในร้านนี้ได้
สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก The Chocolate Factory and Restaurant นะคะ ของเราจะเป็นร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนฟิวชั่นนะคะ ก็จะมีทั้งอาหารอิตาลีและอาหารไทย แล้วนอกจากนี้เราก็จะมีทำช็อกโกแลตกับตัวพวกเค้กด้วยค่ะ ที่ที่เราแตกต่างจากที่อื่นเนี่ยก็คือจะมีการ demonstrate ตัววิธีการทำช็อกโกแลตตรงหน้าตู้กระจกค่ะ ก็ให้ทุกท่านได้ชมกันได้เลยว่าช็อกโกแลตเนี่ยมันทำยังไงตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ สำหรับเมนูแนะนำก็จะมีเป็น Italian sausage ค่ะ หรือถ้าชอบปลาก็จะมี pan fried snowfish ส่วนตัวช็อกโกแลตเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ชอบตัว soft chocolate ก็จะมี dark soft chocolate กับ milk soft chocolate หรือถ้าจะชอบเป็นพวก white chocolate เนี่ยก็จะมีตัว cranberry cream cheese ค่ะ ซึ่งตัว white chocolate ของเราเนี่ยจะไม่หวานมากเกินไปนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านในค่ะของร้านอาหาร The Chocolate Factory นะคะ หลังจากที่แอมได้วิ่งเล่นกับนิ่งๆอย่างสนุกสนานแล้ว สงสารนางอะถ้าสมมติว่าจะให้นางนั่งข้างนอกกับแอม เพราะว่าจริงๆที่นี่นะคะเขารับน้องหมา happy มากในการรับน้องหมาแต่ว่าข้างนอกอะร้อนช่วงเวลาเนี้ยเรามาเร็วทำไม่ได้จริงๆกับการนั่งกินอย่างอร่อยอร่อยแต่ว่านิ่งๆนั่ง <gasps> มีร้อนมีร้อนทำไม่ได้แอมก็เลยให้นิ่งๆค่ะไปนั่งรอในโซนของห้องแอร์ของที่นี่กันไปนางจะได้รู้สึกแบบ ชีวิตฉันโอเค อยู่ตามสภาพภูมิอากาศของประเทศที่ฉันต้องการแล้วนะคะเราก็มาทานอาหารกันตรงนี้ อย่างแรกค่ะคือสปาเกตตี้ sausage นะคะ ความพิเศษของสปาเกตตี้ที่นี่ที่ไม่เหมือนกับที่อื่นคือว่าเส้นค่ะ เส้นเขานำเข้าค่ะจากอิตาลี แล้วก็ตัว sausage นี่นะคะเป็นไส้กรอกสดไส้กรอกหมูค่ะ มันก็เลยได้บรรยากาศของความเป็นอิตาลีจริงๆ อาหารอิตาเลียนมันต้องทานอย่างนี้ ว่าแล้วเข้าปาก บรรยายไม่ได้เพราะอร่อยมาก รสชาตินะคะ ความโดดเด่นมากคือความหอมของพริกไทย คือเขาใช้กระเทียมสดด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะตามติดๆมาด้วยกระเทียมสดนะคะ พอมันรวมกันเนี่ย รสชาติมันบอกได้คำเดียวว่า ฟินมาก เคยรู้จักคำว่าละลายไปเลยไหมคะ ที่แอมกำลังชิมอยู่นี้นะคะ คือปลาหิมะย่างซอสเกสรดอกไม้ฝรั่งเศส มันมากับมันบดแล้วก็ spinach นะคะ ความหอมแบบไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าที่เนี่ยหอมเนยกำลังดี เนยที่เขาใช้คือดีมากนะคะ ในการผสมมันลงไปเนี่ย บวกกับเขาใส่พริกไทยลงไปเบาๆ ซึ่งก็ไม่ได้ทำให้ดูแบบรสชาติจะแรงเกินไป หรือว่าจะเบาเกินไปนะคะ กำลังดี แล้วก็เขาก็จะมีแบบ เอ่อ หอมใหญ่อะค่ะ ใส่มาเบาๆ ตัดเลี่ยน จะได้มีรสชาติหวานๆเพิ่มเติม โดยรวมในการทานชามเนี้ย คนละสไตล์ ชามนี้จะออกแนวแบบ healthy ชะนีรักษาสุขภาพทานกัน อันนี้ก็จะเป็นแนวผู้ชายจัดหนักจะอิ่มจริงๆ ที่เนี่ยเขาไม่ได้ให้เหมือนแบบร้านอาหารอิตาเลียนทั่วไปที่มานิดเดียวนะคะ ที่นี่ล้นชาม confirm และสุดท้ายนะคะที่ทางร้านจะแนะนำก็คือขนมช็อกโกแลตและช็อกโกแลตร้อนๆอุ่นๆแบบนี้เป็นเครื่องดื่มนะคะ อันนี้คือชื่อ Classic Hot Dark Chocolate นะคะ ทำจากช็อกโกแลตสด ถ้าคุณปล่อยให้เย็นปุ๊บเนี่ย จะค่อยๆเริ่มแข็งตัวเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็จะไม่อร่อยละ เราต้องทานร้อนๆ เพราะชื่อมันก็คือ Hot Chocolate นะคะ ว่าแล้ว อร่อยมากอะเธอเอ้ย <laughs> เอาละค่ะ หลังจากที่แอมแนะนำมันแน่นมากแล้วนะคะว่าอาหารที่นี่รสชาติเป็นไงและมีอะไรบ้าง ถ้าใครอยากมาเจอกันได้ที่เขาใหญ่ แต่ตอนนี้แอมต้องรีบทานก่อนนะคะ นิ่งๆรออยู่ มันไม่ชินตาใช่ไหมแอมยังไม่ชินทุกคนก็ต้องไม่ชินว่าปกติเวลาทานเนี่ยจะมีนิ่งๆกระโดดอย่างแย่งมีแล้วก็ร้องเสียงโหยหวนมีมีจะกินจะกิน ตอนนี้ไม่มีไงแปลกมาก เหงาด้วยรีบทานดีกว่าจะได้ไปหานาง จะได้ไปวิ่งเล่นต่อได้นะจ๊ะถ้าไม่มีนิ่งๆก็เหมือนแอมทานอาหารไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะ ดูดีปะ แล้วก็สำหรับวันนี้ที่แอมจะทานอย่างนิ่งๆนะคะ นั่นก็คือดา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 นั่นก็คือเครปเค้กสตรอเบอรี่นะคะ เห็นไหมลูกบอลลูกใหญ่มาก เดี๋ยวมีทำให้มันหายไปลูก เริ่มนะ ดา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  อย่าพักกลับบ้านนะ
หูกระดิก เห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องอธิบายค่ะว่าตอนนี้นางกำลัง finale ขนาดไหน แอมไม่เห็นหน้านางนะ นางหันหน้าไปทางโน้น เห็นแค่การนอน และทิศทางของหน้าองศาที่บิด รู้เลยว่า กำลังฟินมากมีอย่าเพิ่งมายุ่งกับหนูนะคะ แค่นั้นแหละค่ะ ค่อยๆเข้าไปเรื่อยๆ อย่าให้โดนนาง ขาลูกมีเปล่ามีเปล่าไม่ได้ทำอะไรลูกขา